อืม
เทียบเทียบ ไม่ใช่หัก
อ่ะใส่เลยครับใส่เลย ใส่เลยน้องบีน่าใส่
เอาแปะแล้วแปะแปะ
แปะเลยค่ะ
บุ๊กทำของบุ๊กสิลูกบุ๊กทำของบุ๊ก
นี่ของในของบุ๊กบุ๊กใส่เลยครับ
เอาใส่เค้กแล้วลูกใส่เค้กแล้ว
ใส่เค้กเลย อ่ะบีน่าปากเอาหัวใจใส่เออ
โอ้ยสวยสวย
เออสวยนี่มีดอกไม้ด้วยค่ะดอกไม้ลูกดอกไม้ใส่
ดูนะจะทำให้ดูไปหนึ่งอัน
เชียนเชียน
ใช่ใช่ใช่
ชี
แปะ
ใช่ใช่
เอาวาง
เป่าด้วย
ตัว
เลยวาง
ค่ะเป่า
มงกลม
อ๋อวงกลม
วงจมเอาแปะแปะแปะ
แปะลูกแปะ
นี่บุรินแปะเหมือนพี่ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยใส่บนนี้ใส่บนเค้ก
ต้องทำให้เขาดู
ใส่ว่าแอมมามี่ทำให้ดูนะอ่าของบีน่ามาแล้ว โอ้ยทำไมข้างๆบีน่ามีรอยหนูแทะแล้ว
เดี๋ยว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 
อืม
เอาแปะเลยลูกบุ๊กบุ๊กแปะเลยลูกแปะบุ๊กแปะ
เขาจะหมุน เขาจะหมุนดูเขาจะหมุน
บะ
อ่า
เอาแปะเลย แปะแปะ
เจ๊เจ๊เจ๊
นี่ไงบุ๊กลินทำเหมือนพี่บีน่าเร็ว
แปะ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 เร็วเร็วเร็ว
เจอใช่วิ่งเจอห้าลูก เจ๊
เอาเลยแปะเลยบุ๊กแปะเลย
ร้องเพลงไปด้วยอ่ะ
บุ๊กแปะ
Happy birthday to daddy เร็วเร็ว
สวยบุรินแปะเหมือนบีน่าแล้ว
แปะเหมือนพี่บีน่าค่ะ
เ
บุ๊กลินเอานี่โรยๆด้วยนี่นี่อ่ะ
อืม
นี่มามีทำให้ดูนะ
ต้องทำให้เขาดูเออ
นี่มามีทำให้ดูอย่างนี้นี่นี่นี่บุ๊กลิน
โรยเลยเอาไปวางเอาวาง
นี่วางแบบนี้เห็นยัง
วางเอาโรยเลย
บีน่าบีน่านี่นี่ดอกไม้นี่ก็ใช้ได้นี่ลูกนี่บุ๊กลินนี่ดูนะ
เหรียญ
อ่
จิ้ม
โอ้เก่งเก่งเก่ง
า
บีน่าเอาบีน่าเอาอันนี้ด้วยด้วย
ละลายมาเลยลูกใส่เลยใส่เลย
บีน่าดู
อืม
บีน่าทำสิ
อืม โอ้ยของน้องน่ารักจังเลยอะ
แล้ว
ได้แล้วเหรอครับ
อืมใส่อีกใส่อีกลูกใส่อีก เอาใส่อีกของบุ๊กใส่อีกลูกเออเก่งมากบุ๊กเก่งค่ะโอ้ย
บุ๊กครับ ครับของบุ๊กเป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรครับ อะไรครับอันนี้ สตาร์ไหมครับ
เอาโรยไปเลยน้องบุ๊กโรยเลยลูก
โรยเลยครับโรยเลยครับ
โรยเลยเอาโรยไปเลยลูก โรยเป็นเค้กเลยลูกโรยเป็นเค้กเลย
โรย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 
เน้นลงไป
โรยเลยเลย อ่า
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้น
นั่นแหละนั่นแหละใช่ครับ
นั่นแหละเออ
บีน่าเขาทำสวยแล้วก็แปะตรงหัวใจ
ไหนบีน่าแปะสวยจังเลยอ่ะ
เออ
เออบีน่าไม่
อื
บุ๊กก็เก่งบุ๊กก็เก่ง
เข้าใจ
ม
ลูกแปะอีกลูก น้องน้องไม่ต้องจิ้มแรงๆลูกอย่าจิ้มแรงๆลูก
น้องจิ้มแรงจังบุบจะดอกไม้
จิ้มแรงลูก
นี่น้องเอาหัวใจแปะตรงนี้นะ
อ่ะใส่ลงไปเออใส่ลงไป
นี่บีน่าบีน่าแปะข้างเลยดูแบบนี้แปะข้างๆ
นี่นี่
มือแข็งมือ
เหมือนน้องบุ๊กจิ้มไปนั่น
มือหนักเหลือเกิน
บุ๊กครับมันไม่ใช่แป้งโดลูก
เพื่อนผู้ชายแหละพวกต้องทำแข็งแรง
คือ เค้กจริงๆครับ สวยยังคะของบีน่า
เทียนเทียน
เทียนปักปัก
โอ้ย
แรงๆหน่อยค่ะอุ้ย
เก่ง เก่งนะ
อีก
กดลงไปอีกค่ะกดลงไปเอออย่าให้หักนะคะโอเคอ่ะเทียนน้องบุ๊กเทียนน้องบุ๊กเทียนน้องบุ๊กอยู่ไหน อ่ะอ่ะ เทียนน้องบุ๊กอยู่ไหนครับอ่ะน้องบุ๊กปักเทียนครับ ปักลงไปนะครับ
พอแล้วลูก
ปักลงไปเลยบุ๊กปักลงไปลูก
แรงๆ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ถูกโอ้เทียนน้อง